สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทสรุป Channel ครับ ก็กลับมาอยู่กันในเกม Oxygen Not Included นะครับ กับ อี พี ที่ ยี่สิบสาม ครับ ก็มาอัปเดตอาณานิคมของเรากันสักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยห้องที่ว่างๆเนี่ยผมได้ทำการสร้างเป็น ห้องสันทนาการนะครับ ก็จะมีเป็น ห้องที่ไว้ฟังเพลงครับ ห้องที่เป็นตู้เกมอาร์เคดครับ แล้วก็ในห้องนี้นะครับ จะมีตัวเก้าอี้ชายหาดครับ รวมไปถึงเครื่องทำกาแฟเอสเปรสโซ่นะครับ ซึ่งจะทำกาแฟจากตัว พริก พิชา pepper ครับ ก็อย่างที่เราเคยปลูกไปแล้วครับ แล้วก็ในส่วนของแหล่งอาหารนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมทำการสร้างแปลงปลูก ตัว ต้น Bristle Blossom ครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแหล่งอาหารของเราอีกหนึ่งแหล่งนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีทั้งหมดสามแปลงแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมครับ หลังจากที่ทำการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยตัวขาเก็บเกี่ยวมันก็จะทำการส่ง ผลผลิตที่ได้นะครับ เข้ามาสู่ในห้องของเตรียมอาหารครับ แล้วก็ตัวขาอัตโนมัติเนี่ยก็ทำการ เอาอาหารเอาวัตถุดิบเนี่ย มาทำอาหารต่อไปครับ ก็ในตอนนี้นะครับ อาหารของเราเนี่ยมีประมาณ แปดแสน กว่าเลย แล้วก็ จากใน อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เราทำการปั๊มแร่เหล็กนะครับ ผมก็เอาแร่เหล็กเนี่ย ไปทำการผลิตเป็นตัวเหล็กกล้าครับ หรือสตีล ตอนนี้เนี่ยจะได้อยู่ราวๆเกือบเกือบสิบตันครับ ซึ่งเมื่อถึงตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะขึ้นไปสู่ผิวเปลือกโลกครับ ก็เมื่อเลื่อนไปข้างบนนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมทดสอบ สร้างบันไดขึ้นไปด้านบนเนี่ย จะเห็นว่าบันไดที่พังๆเนี่ย ก่อนที่เราจะขึ้นไปนะครับ เราจะต้องรู้ก่อนเลยว่าอย่างแรกนะครับ ที่ด้านบนเปลือกผิวโลกเนี่ย หนึ่งเลยคือ พื้นผิวเนี่ยจะเป็นระบบสุญญากาศ คือจะไม่สามารถหายใจได้ การที่จะส่งประชากรขึ้นไปนะครับ เราจะต้องทำการให้ประชากรนะครับ ใส่ชุดแอตโมสูทครับ ขึ้นไปด้านบน อย่างที่สองครับ ที่ด้านบนนี้จะมี ฝนอุกกาบาตหรือฝนดาวตกนะครับ ก็จะตกลงมาเรื่อยๆครับ ซึ่งจะสร้างความเสียหายให้กับสิ่งก่อสร้างของเราเป็นอย่างมากครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะขึ้นไปสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ แล้วไม่ให้เกิดผลเสียเนี่ย มันจะต้องมีสิ่งก่อสร้างครับที่เรียกว่ากระเบื้องหลบภัยครับ รวมไปถึงตัวนี้นะครับ ประตูหลบภัยครับ ที่เราจำเป็นจะต้องสร้างครับ ซึ่งทั้งสองชนิดเนี่ยในการสร้างจะใช้เหล็กกล้าเป็นวัตถุดิบอย่างเดียวครับ นั่นหมายความว่าอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกครับว่าการที่เราจะขึ้นมาอยู่บนผิวเปลือกโลกได้นั้น เราจะต้องมีการปั๊ม เหล็กกล้าเป็นวัตถุดิบในการผลิตสิ่งของต่างๆที่จะเอามาใช้บน เปลือกผิวโลกหรือเปลือกผิวดาวเคราะห์เป็นอย่างมากครับ ก็จะต้องใช้จำนวนที่เยอะมากด้วย ก็เดี๋ยวตรงนี้ รอขึ้นวันใหม่ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการส่งประชากรเนี่ยขึ้นไปสร้างบันไดให้สูง พร้อมกับออกแบบแปลนที่จะสร้างสิ่งก่อสร้างเพื่อป้องกันไม่ให้อุกกาบาตเนี่ย ทำอันตรายต่อสิ่งก่อสร้างที่เราจะสร้างต่อไปได้ครับ เอาละครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่ประชากรของเราจะมา ทำงานแล้วนะครับ ต่อไปผมจะเป็นการวางแปลนคร่าวๆก่อนนะครับ ก็เนื่องจากที่ว่าผมสร้างบันไดเนี่ย เป็นหลักตรงนี้แล้ว ผมก็จะสร้างขึ้นไปให้สูงที่สุดครับ ก็สูงเท่าที่จะสร้างได้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการสร้างกระเบื้องหลบภัยนะครับ ต้องดูดีนะครับ ไม่ใช่กระเบื้องโลหะนะครับ ตรงนี้จะใช้เหล็กกล้าเป็น วัตถุดิบในการสร้างนะครับ ผมก็จะทำการสร้างไว้ข้างๆบันไดเลยครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้ามองไปอย่างนี้เนี่ยจะเป็นฝั่งขวานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสร้างอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งซ้ายครับ ก็ตอนนี้ผมจะขอปรับ ความสำคัญของงานนะครับ เป็นระดับเก้าเลย เพื่อให้ประชากรของเรามาทำการสร้างอย่างรวดเร็วครับ เอาละครับ ตอนนี้เจอปัญหาเล็กน้อยครับ เวลาเราสร้างตรงนี้นะครับ ให้ดูให้ดีนะครับ มีประชากรบางคนเนี่ย อย่างเจ้าตัวที่ชื่อกอฟแมนเนี่ย เมื่อสักครู่มันออกไปยืนอยู่นอกเขตตรงนี้ครับ และถ้าสมมติว่าเพื่อนเราเนี่ยทำการปิดตรงนี้ไปแล้วเนี่ย เจ้าตัวที่ชื่อกอฟแมนเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาได้ครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เอาละครับ หมดไปอีกหนึ่งวันครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำการลากบันไดสร้างขึ้นไปให้สูงที่สุดนะครับ แล้วเดี๋ยวรอประชากรของเราสร้างให้เสร็จแล้วมาต่อกันในขั้นตอนต่อไปครับ เอาละครับ ตอนนี้ครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ พายุดาวตกนะครับ ได้ตกลงมาที่อาณานิคมของเราครับ หรือดวงดาว ก็จะเห็นว่า ตอนนี้เนี่ย เนื่องจากเรามีกระเบื้องหลบภัยเพียงแค่ด้านเดียวนะครับ หาก ตัว ฝนดาวตกเนี่ยมันตกมาใส่ตัวตรงบันไดเนี่ย มันก็จะเกิดความเสียหายได้ครับ รวมไปถึงประชากรของเรานะครับ การที่โดน ดาวตกตกใส่เนี่ย ก็จะมีผลในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ ต้องระวังให้ดี ก็ตรงนี้ระหว่างรอนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราสร้างสูงมาระดับหนึ่งนะครับ เราจะเจอกับพื้นที่ที่เป็นสีแดง ซึ่งเราไม่สามารถสร้างอะไรในนี้ได้แล้ว ก็พูดตามตรงก็คือสุดด้านบนของแมปครับ ก็เราจะสร้างมาถึงด้านบนสุดนะครับ เราก็จะเว้นในส่วนของบันไดเนี่ยหนึ่งช่อง โดยที่ช่องที่เว้นนะครับ จะเป็นกระเบื้องหลบภัยครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการสร้างประตูหลบภัยครับ ต่อยาวไปเลย ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้สร้างสักประมาณ เจ็ดถึงแปด อันนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการสร้างบันไดครับ ให้ลงมา สัก สามช่องครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยประชากรของเราจะได้ให้ลงมาสักสองช่องครับ ตรงนี้ประชากรของเราจะได้สามารถสร้างประตูนิรภัยตรงนี้ได้เลย ก็จะลากลงมาอย่างนี้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นรอประชากรของเราสร้างกันสักเล็กน้อยครับ และเดี๋ยวเราค่อยมาวางประตูหลบภัยกันต่อครับ เอาละครับ ตอนนี้เท่าที่ดูนะครับ จะเริ่มเกิดปัญหาแล้ว เพราะเนื่องมาจากว่าเหล็กกล้าที่ผมทำการฟาร์มไว้ประมาณ สิบ ตันนะครับ เหลือเพียงแค่ประมาณ สองพัน กิโลหรือแค่ สอง ตันเองครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราจะทำการสร้างตัวกระเบื้องหลบภัยหรือแม้กระทั่งประตูหลบภัยนะครับ สิบ ตันเนี่ยไม่น่าพอครับ ยังสร้างได้ไม่ถึงครึ่งเลย เพราะฉะนั้นหากใครที่ต้องการ จะขึ้นมาอยู่บนเปลือกผิวดาวเคราะห์นะครับ ก็ต้องคิดให้ดีๆครับ ทำการฟาร์มอย่างน้อยๆเนี่ยเท่าที่ผมคำนวณคร่าวๆน่าจะต้องใช้เหล็กกล้าอยู่สักประมาณ สามสิบ สี่สิบ หรืออาจ ห้าสิบ ตันเลยครับ ก็ยังไงเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำการสร้างไปฟาร์มไปแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวเรามา ทำการวาง layout กันต่อครับ เอาละครับ ในระหว่างที่รอปั๊มตัวเหล็กกล้านะครับ ผมก็จะมาทำการวาง layout กันต่อนะครับ จากของเดิมเนี่ยประตูหลบภัยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผมจะแนะนำให้เราสร้างประมาณ เจ็ด หรือ แปด ครับ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณวัตถุเหล็กกล้าที่เรามีครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมจะทำการสร้างทั้งหมด แปด บานนะครับ ประตู หลังจากนั้นเหมือนเดิมครับ ทำการ สร้างเป็น ตัวกระเบื้องหลบภัยครับ แล้วก็ตามด้วยบันไดครับ ตรงนี้ก็ลากลงมาเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้เลย ก็ หลักๆนะครับ ผมจะทำการสร้างตัวกระเบื้องหลบภัยเนี่ย ลากมาเต็ม จนถึงตรงนี้ครับ แล้วก็สาเหตุนะครับที่ผมทำการสร้างประตูหลบภัยเนี่ย เจ็ดถึงแปด บาน ก็เพราะเนื่องมาจากว่า ในการที่เราขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ย เราจำเป็นจะต้องสร้างตัวนี้ครับ เครื่องสแกนเนอร์ครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ในการตรวจจับพายุหรือฝนดาวตกนะครับ ก็จะ ช่วยในเรื่องของเอ่อ ตรวจจับแล้วมันสามารถปล่อย สัญญาณเซ็นเซอร์ว่าเมื่อไรที่ มีพายุดาวตกเข้ามาเนี่ย ก็จะให้เราทำการเปิดหรือปิดประตูหรืออะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเดิน ระบบอัตโนมัติกันต่อไป แต่ว่าหลักๆนะครับ สาเหตุคือ ตัวสแกนตัวนี้เนี่ย เงื่อนไขของมันนะครับจำเป็นจะต้อง ไม่มีอะไรกั้นด้านบนครับ ซึ่งหมายความว่าในขณะที่เราใช้งานนะครับ เราจะต้องทำการเปิดประตูครับ แล้วก็รัศมีของมันเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆประมาณ ประตูตรงนี้เนี่ย เจ็ดถึงแปด ช่องครับ คือ เจ็ด ช่องเนี่ยน่าจะพอดีหรือเกินไปสักช่องหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็น แปด ช่องเนี่ยน่าจะ เอ่อ เรียกว่าหลวมๆครับ ก็คือสามารถ ย้ายเคลื่อนย้ายซ้ายขวาได้นิดหน่อย ก็เดี๋ยวรอประชากรของเรานะครับทำการสร้างตัว layout ภายนอกเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยมาสร้างตัวที่อยู่ภายในนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า การที่เราสร้างตัวรอบนอกก่อนเนี่ยมันจะเป็นการป้องกันไม่ให้ สิ่งก่อสร้างภายในโดน damage จากพวกพายุดาวตกครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราประชากรเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยมาวางตัวสิ่งก่อสร้างที่อยู่ภายในกันครับ เอาละครับตอนนี้ครับ แม้ว่าเราจะยังสร้าง ไม่ว่าจะเป็นประตูนิรภัยนะครับหรือว่าตัวกระเบื้องหลบภัยครับยังสร้างไม่เสร็จดีครับแต่เราจะเห็นว่ามันช่วยป้องกัน ความเสียหายที่เกิดจากพวกอุกกาบาตต่างๆที่ตกลงมาได้นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อตกลงมาแล้วครับพวกประตูหรือกระเบื้องเนี่ย มันจะไม่ได้รับผลกระทบกระเทือนครับไม่เหมือนเอ่อถ้าเป็นบันไดนะครับถ้าเราโดนพวกพายุดาวตกตรงๆเนี่ยมันก็จะสร้างความเสียหายหรือสร้าง damage เราได้ยกตัวอย่างนี้ครับเริ่มเสียแล้วครับบันไดลิง ก็หลักๆจะแนะนำให้เราทำการสร้าง ตัวทั้งกระเบื้อง หลบภัยแล้วก็ประตูหลบภัยให้ได้ก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาทำการสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆภายในต่อครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะพยายามปั๊มตัวเหล็กกล้าให้ได้มากที่สุดครับเพื่อ มาสร้างตัวเกราะป้องกันให้ได้ครบก่อนครับ เอาละครับหลังจากที่ประชากรของเรานะครับสามารถสร้างตัวบังเกอร์นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องหลบภัยหรือแม้กระทั่งประตูหลบภัยนะครับได้เกือบจะเต็มแล้วครับในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการวางตัว ดาวเทียมเซ็นเซอร์ครับก็จะเป็นเครื่องสแกนอวกาศครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยสแกนในเรื่องของ ดาวตกได้นะครับก็วิธีการครับผมจะยังไม่ทำการวางนะครับจะเริ่มจากการวาง layout คร่าวๆก่อนครับโดยใช้บันไดครับเป็นตัววาง layout คร่าวๆครับ ก็จะเริ่มจากตัวนี้นะครับเว้นมาสองช่องแล้วแล้วก็สร้างบันไดที่แถวที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยผมจะทำการ เว้น ทุกๆชั้นชั้นโดยที่แต่ละชั้นเนี่ยจะสูงสี่ช่องเหมือนเดิมนะครับโดยที่ตรงนี้เนี่ย จะเริ่มจากตัวประตูนี้เลย ก็จะเริ่มจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ครับเป็นหลักก่อนแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่เป็นชั้นที่สองครับ หนึ่ง สอง สาม สี่เป็นชั้นที่สามครับ หนึ่ง สอง สาม สี่เป็นชั้นที่สี่ครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่เป็นชั้นที่ห้าครับ โดยที่หลักผมจะ mark จุดด้วยบันได ลิงนะครับเพราะเนื่องมาจากว่ามันสามารถสร้างพื้นทับไปได้เลยในส่วนที่เราต้องการแล้วก็ประชากรของเราสามารถไต่บันไดไปได้ครับ ก็ต่อไปเมื่อเราได้ชั้นหลักๆนี้นะครับ เราจะเว้นลงมาประมาณสามชั้นครับ ก็ถ้านับเป็นช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าครับแล้วก็ ที่ชั้นที่หรือว่าช่องที่สิบห้านะครับ ตรงนี้ก็ทำการลากบันไดลิงยาวไปเลยครับ โดยที่ผมจะ mark จุดไว้ตรงนี้เนี่ย ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ผมจะเอาไว้วางตัว ดาวเทียมสแกนเนอร์นะครับ แล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์ของงานให้มันครับ ตรงนี้เนี่ยที่ mark ไว้ ผมจะไม่ได้สร้างนะครับ ก็ลบทิ้งเลย ก็เดี๋ยวรอประชากรของเราทำการสร้างให้เรียบร้อยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับประชากรของเราเนี่ย ได้ทำการ อ้อมจากด้านบนครับ ลงมาด้านล่างเพื่อทำการขุดตรงนี้ ซึ่งต่อไปเนี่ยถ้าเราทำการสร้างบันไดตรงนี้นะครับ เขาก็จะใช้บันไดตรงนี้สามารถเดินต่อไปได้ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมา mark จุดที่เราจะทำการวางตัวดาวเทียมนะครับ ก็วิธีการวางดาวเทียมก็จะวาง ไว้กึ่งกลางครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูรัศมีของดาวเทียมกันต่อครับ ก็หลักๆให้ได้ชั้นนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ทำการวัด ชั้นต่อไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ผมปล่อยไว้แล้วกันครับ เพราะว่ามัน เอ่อ เกินมาหนึ่งช่อง แต่ว่าเพื่อความสวยงามก็ยังไม่ต้องทำอะไรก็ได้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราประชากรของเราสร้างตรงนี้กันสักเล็กน้อยครับ และเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ชั้นต่อไปครับ เอาละครับ ในตอนนี้ประชากรของเราสามารถสร้างตัวบันไดลิงนะครับ เกือบจะเสร็จแล้ว ผมจะมา สร้างบันไดลิงที่ชั้นต่อไปนะครับ ก็ตรงนี้เหมือนเดิมครับ จากที่วัดด้านบนนะครับ จะใช้พื้นที่ประมาณ สิบห้า สิบ สิบสี่ ช่องครับ แล้วก็สร้างบันไดที่ช่องที่ สิบห้า ครับ ซึ่งมันจะเทียบเท่ากับประมาณ สาม ชั้นครับ ก็เหมือนเดิมครับ นะครับ จะสร้างตรงช่องที่ สิบห้า นะครับ ผมก็ทำการสร้างบันไดลิงอีกหนึ่งชั้นครับ ก็ลากยาวไปเลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้ เพื่อความสวยงามผมก็จะไม่สร้างครับ จะใช้ชั้นนี้ไปเลย เพราะว่ามันเกินมาประมาณสองแถวครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เอาตามนี้เลย แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเคลียร์ ทุกอย่างที่อยู่ภายในนี้ครับ ออกให้หมดเลย และเดี๋ยวเมื่อประชากรของเราทำการเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทำการสร้างบันไดลิงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาวางตัวดาวเทียมสแกนเนอร์กันครับ หลังจากที่เคลียร์พื้นที่ด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการวางตัว จานดาวเทียมสแกนเนอร์นะครับ ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของอัตโนมัติครับ แล้วก็เครื่องสแกนเนอร์ครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้เป็นเหล็กกล้าเหมือนเดิมครับ ซึ่งถ้าเราจะเห็นนะครับว่าความกว้างของตัวจานดาวเทียมสแกนเนอร์เนี่ย มันจะอยู่ที่สองหน่วยครับ เพราะฉะนั้น ให้เราวางไว้ตรงกลางครับ โดยที่ตรงกลางนะครับ จะอยู่ที่ ราวๆนี้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับทำการสร้างพื้นครับ โดยที่พื้นตรงนี้ผมแนะนำเป็นตัวพื้นกระเบื้องตาข่ายไปเลยนะครับ เพราะว่า หลังจากที่เรามีการเปิดประตูแล้วเนี่ย ตัว ผิวเปลือกดาวที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันก็จะตกลงมาด้านล่างครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นพื้นแบบอื่นนะครับ มันก็จะยังคาอยู่ที่พื้นครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำนะครับ คือให้เราทำการสร้าง เฉพาะจุดที่เราต้องการจะวางตัวจานดาวเทียมเท่านั้นครับ ก็จะช่วยประหยัดไปได้เยอะครับ เบื้องต้นผมจะทำการวางก่อนหนึ่งอันนะครับ โดยที่ตัวเครื่อง สแกนเนอร์อวกาศตัวนี้เนี่ย หนึ่งตัวมันสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะสแกนหาอะไรได้บ้าง ก็เดี๋ยวรอสร้างเสร็จเรียบร้อยครับ และเดี๋ยวเรา มาทำการเซต ตัว เครื่องสแกนอวกาศกันครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมทำการต่อสายไฟนะครับ เข้ากับตัวเครื่องสแกนอวกาศ พร้อมกับ สายไฟที่ต่อเข้ากับตัวประตูหลบภัยนะครับ ณ ตอนนี้ครับ มันก็จะขึ้นสัญญาณเตือนว่าไม่ได้เชื่อมต่อสายสัญญาณหรือสายอัตโนมัตินะครับ แล้วก็คุณภาพการสแกนเนี่ยศูนย์ คุณภาพเครือข่ายการสแกน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ ตรวจพบวัตถุเข้าใกล้ เพราะเนื่องมาจากว่าตอนนี้นะครับ มี พายุตัวฝนดาวตกเนี่ยเข้ามาพอดี ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะเป็นการ กดคลิกเข้าไปดูที่รายละเอียดครับ เราจะพบว่าครับ ส่งสัญญาณระบบอัตโนมัติครับ เมื่อตรวจพบวัตถุที่เลือก ก็ณตรงนี้นะครับ เราจะสามารถเลือกได้แค่ฝนดาวตกครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยถ้าเรามีจรวดนะครับ เราสามารถ เลือกจรวดที่เราส่งไปภายนอก ดวงดาวดวงนี้ได้ครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะทำการเลือกฝนดาวตกไปก่อนนะครับ แล้วก็มันจะเขียนว่า จะสามารถส่งสัญญาณสีเขียวเมื่อเกิดฝนดาวตกครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าผมจะต้องต่อระบบเพื่อทำการเปิดประตู หลบภัยนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่า มีฝนดาวตกมาส่งสัญญาณสีเขียว แล้วเราทำการเชื่อมกับตัวประตูหลบภัยเลยเนี่ย มันก็จะเป็นการเปิดครับ ซึ่งก็จะหมายความว่าจะเปิดก็ต่อเมื่อมีพายุ ฝนดาวตกเข้ามา อันนั้นเนี่ย ไม่น่าถูกต้องแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการต่อตัว NOT gate ครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งมันจะมีคุณสมบัติในการเปลี่ยนสัญญาณจากเขียวเป็นแดงจากแดงเป็นเขียวครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ใช้เป็นเหล็กกล้าไปเลย แล้วก็ตรงนี้จะวางตรงไหนก็ได้ครับ แต่ว่าเพื่อความสวยงามผมจะเอาวางไว้ประมาณนี้ครับ จากนั้นทำการลากสายสัญญาณครับ เราจะลากมาที่ NOT gate ตัวนี้นะครับ แล้วก็จาก NOT gate ลากขึ้นไปด้านบนครับ ให้เชื่อมกับทุกประตูนะครับ หลังจากนั้นก็รอประชากรของเราทำการสร้างสายสัญญาณครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเท่ากับว่าเมื่อใดก็ตามที่มีฝนดาวตกหรือพายุดาวตกเข้ามานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่จับพายุได้ก็จะส่งสัญญาณสีเขียวครับ ซึ่งตัวสัญญาณสีเขียวเนี่ยจะถูกแปลงด้วย NOT gate นะครับ เป็นสัญญาณสีแดงก็คือจะสั่งให้ประตูปิดครับ แต่ในเวลาปกตินะครับ ตัวนี้เนี่ยจะส่งสัญญาณสีแดง ถูกเปลี่ยนเป็นสัญญาณสีเขียวทำให้ประตูเปิดครับ แล้วก็เหตุผลนะครับที่ผมทำการสร้างประตูให้อยู่สุดด้านบนตัวขอบบนเนี่ยก็เพราะว่าจะเห็นว่าเปลือกดาวตกเอ่อเปลือกผิวเปลือกดาวนะครับ ที่เกิดจากฝนดาวตกเนี่ยมันจะมาทับถมกันครับ ซึ่งถ้าเราทำการสร้างบนขอบบนสุดเนี่ยมันจะมีการทับถมเพียงแค่หนึ่งหรือสองช่องเท่านั้นครับ และเมื่อทำการเปิดประตูนะครับ พวกเปลือกดาวพวกนี้ครับ มันก็จะหล่นลงไปด้านล่าง เอาละครับ ตอนนี้ประชากรของเราเริ่มเดินสายไปได้แล้วบางส่วนครับ จะเห็นว่าประตูเนี่ยเริ่มเปิดกันบ้างแล้ว ก็เมื่อประตูเปิดนะครับ ผิวเปลือกดาวที่อยู่บนประตูก็จะหล่นลงมาด้านล่างครับ ก็เราไปดูตัว overlay ของสายสัญญาณนิดนึงครับ จะเห็นว่าตอนนี้ครับ สายสัญญาณจากตัวเครื่องสแกนอวกาศครับ ส่งสัญญาณออกมาเป็นสีแดง ถูกแปลงให้เป็นสีเขียวครับ เพื่อทำการเปิดประตู นี่ครับ เราจะเห็นว่าเมื่อตัวพวกเศษเปลือกดาวครับ มาลงมาด้านล่างเนี่ย มันจะมีความจะเป็นไปได้ที่ทำการทับตัวเครื่องสแกนตัวนี้ครับ เราก็ต้องสั่งให้ประชากรของเราเนี่ยมาทำการเคลียร์พื้นที่ครับ หลังจากเคลียร์พื้นที่นะครับ เรากดเข้าไปดูที่รายละเอียดนะครับ เราจะเห็นว่าณตอนนี้ครับ คุณภาพงานสแกนเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ ก็สแกนตัวนี้นะครับ สามารถสแกนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือเมื่อใดก็ตามนะครับ ที่พายุฝนดาวตกเนี่ยเกิดขึ้น ก็จะทำการส่งคำสั่งเพื่อทำการปิดประตูครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวกล้องโทรทัศน์ครับ ก็เพื่อหาข้อมูลดาวเคราะห์ดวงอื่นๆนะครับ ที่เราจะสามารถนั่งจรวดไปได้ครับ ก็ผมจะทำการวางไว้ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องทำการเคลียร์บันไดพวกนี้ให้หมดก่อนครับ ถึงจะสามารถมีพื้นที่ในการวางได้ ก็เดี๋ยวรอประชากรของเราเคลียร์บันไดกันสักนิดนึงครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการวางตัวกล้องโทรทัศน์กันครับ เอาละครับ หลังจากที่เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าชั้นบนสุดเนี่ยจะเป็นเครื่องสแกนเครื่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ชั้นที่สองเนี่ยผมกะว่าเดี๋ยวจะวางเครื่องสแกนอีกสักหนึ่งเครื่องครับ แล้วก็มาถึงชั้นที่สามนะครับ ชั้นนี้ผมจะทำการวางเป็นตัวกล้องโทรทัศน์ครับ ก็จะวางเอาไว้ ใต้เครื่องสแกนเลยนะครับ นี่ครับตรงกลางเลยเพื่อความสวยงามครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับทำการ วางเป็นตัวกระเบื้องตะข่ายครับ แล้วก็อย่าลืมต่อไฟครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวกล้องโทรทัศน์ตัวนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องทำการต่อเดินท่อต่อก๊าซออกซิเจนนะครับเข้าไปด้านในด้วยก็ออกซิเจนตัวนี้ผม ต่อมาจากตัว ฐานของเราเลยนะครับตัวห้องนอนเลยก็กะว่าจะขึ้นมาด้านบนครับ และเดี๋ยวจะทำการสร้างตัวที่เก็บก๊าซอีกสักหนึ่งอันครับ เพื่อความต่อเนื่อง ในการใช้ออกซิเจนนะครับ ตรงนี้ผมจะวางไว้ข้างล่างนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินท่อขึ้นไปด้านบน เอาละครับหลังจากที่ทำการเดินท่อ ลำเลียงออกซิเจนนะครับเข้าไปในตัวกล้องโทรทัศน์เรียบร้อยแล้วครับก็ layout คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ครับ จะมีประตูอยู่ด้านบนสุดนะครับ ถัดมาจะเป็นเครื่องสแกนอวกาศครับแล้วก็อีกหนึ่งชั้นตรงนี้ผมจะ กะไว้ว่าจะติดตั้งเครื่องสแกนอวกาศครับสำหรับใครที่มีทุนเลยนะครับก็สามารถสร้างได้เลยครับ ก็จะสร้างไว้ข้างล่างอันเดิมครับ ใช้เป็นตัวเหล็กกล้าทั้งหมดนะครับเพื่อป้องกัน ความร้อนครับ แล้วก็รวมไปถึงสายไฟนะครับทำการเดินไฟด้วย สุดท้ายคือตัวสายสัญญาณครับ ก็ตรงนี้นะครับให้เราทำการเดินสายสัญญาณครับไปต่อตรงนี้เลยซึ่ง ถ้าเราดูจาก layout ตรงนี้นะครับ สายสัญญาณเนี่ย ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการตรวจจับฝนดาวตกครับส่วนตัวนี้จะเอาไว้ใช้ในกรณีที่อนาคตเรามีจรวดแล้วก็จะเอาไว้ตรวจจับจรวดครับ ก็สาเหตุที่ต้องตรวจจับจรวดนะครับเพราะเนื่องมาจากว่า ประตูเนี่ยในบางครั้งจังหวะที่ เรากำลังปิดอยู่เนี่ยแล้วจรวดเรากำลังจะขึ้นหรือลงเนี่ย มันจะสามารถตรวจจับได้ครับว่ามีจรวด กำลังเข้ามาหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามีจรวดเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำการเปิดประตูครับก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วก็สองอันนี้รวมกันเป็นส่งสัญญาณนะครับคือถ้าอันใดอันนึงเป็นสีแดงนะครับ สัญญาณตัวนี้จะเป็นสีเขียวเสมอครับหรือถ้า อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะช่วยตรวจจับได้ทั้งสองอย่างครับไม่ว่าจะเป็นฝนดาวตกหรือตัวจรวดครับต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของกล้องโทรทัศน์ครับจะวางไว้ด้านล่างอย่างนี้ ประโยชน์ของมันนะครับเมื่อกดเข้าไปด้านในครับ ตรงนี้เนี่ย มันจะมีเมนูที่ขึ้นมาว่าเปิดแผนที่ดาวครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะทำการสำรวจที่ดาวดวงไหนก่อนครับก็เบื้องต้นผมจะทำการสำรวจดาวนี้ก่อนครับ แล้วก็กดวิเคราะห์วัตถุครับ แล้วหลังจากนั้นครับ เราจะต้องทำการรอครับ ก็ตรงนี้นะครับ จะมีแถบความคืบหน้าครับ ให้เราดูว่าตอนนี้ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากนี้เราต้องรอประชากรของเราครับ มาทำการใช้กล้องโทรทัศน์ครับ แล้วก็ทำการวิเคราะห์ดวงดาวที่เราต้องการครับ ซึ่งประโยชน์ของการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ เมื่อเราทำการวิเคราะห์เสร็จเนี่ย เราจะได้พวกรายละเอียดต่างๆมาครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกทรัพยากรต่างๆ หรือองค์ประกอบของดาวดวงนั้นนะครับ เราได้รายละเอียดมาแล้วเนี่ย เราถึงจะสามารถปล่อยจรวดไปที่ดาวเคราะห์ดวงนั้นๆได้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นในคลิปนี้เนี่ยจะยังไม่ถึงในส่วนของการสร้างจรวดนะครับ ก็ในส่วนของการสร้างจรวดนั้นจะได้ดูในคลิปต่อๆไปครับ ก็สำหรับใน อี พี นี้นะครับ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของการขึ้นมาสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับ บนผิวเปลือกดาวเคราะห์ครับ รวมไปถึงพวกกระเบื้องหลบภัยประตูหลบภัยครับ แล้วก็ระบบในการตรวจจับฝนดาวตกครับ แล้วก็รวมไปถึงกล้องโทรทัศน์ครับ ก็เนื้อหาสำหรับ อี พี นี้ก็มีเท่านี้ครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างจรวดนะครับ เพื่อไปสำรวจดาวเคราะห์ดวงอื่นๆที่อยู่ภายในอวกาศครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับใน อี พี นี้เนื้อหาก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ